เอลิเซีย Hej พี่ลีโอ
Oskar,
Hej พี่ออกา
Oskar.
ออสการ์เยไฟทูลิเชีย Yeah ตอนนี้ตอนนี้ครอบครัวเรากำลังจะเดินทางไปที่ที่ไหน ที่สวนสัตว์ Kolmården ค่ะ ที่จังหวัดนอร์ชอปปิ้งค่ะ
High five, Alicia.
ก็จะไปสวนสัตว์กันนะคะ
Alicia, high five.
ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศสวนสัตว์ที่ Kolmården ให้ชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ค่ะ เป็นวันหยุดพักร้อนของสาแล้วก็เด็กๆนะคะ ส่วนคุณพ่อวันนี้ก็หยุดค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็มีญาติจากเกาะกอตแลนด์มานะคะ ก็จริงๆเขามาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่นอร์ชอปปิ้งค่ะ ก็จะไปเที่ยวสวนสัตว์ Kolmården นั่นเองค่ะ และในการเดินทางไปสวนสัตว์ Kolmården จากบ้านของเราก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงได้ค่ะ ส่วนบรรยากาศวันนี้ก็ไม่เหมาะที่จะไปสวนสัตว์สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมีฝนตกค่ะ แต่ว่าพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องไปนะคะ เพราะว่าพวกเรานั้นได้ทำการจองตั๋วไว้ล่วงหน้าค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนวันได้ แล้วก็น้องเขยกับน้องสาวแล้วก็ลูกๆของเขาก็มีเวลาจำกัดในการมาเที่ยวสต็อกโฮล์มด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถึงฝนจะตกพวกเราก็ต้องไปนะคะ ทุกคนบ้านแถวนี้สวยนะคะ นี่ก็อีก แปดนาทีก็จะถึงสวนสัตว์ Kolmården แล้ว
Kom, kom till är de ledsen.
แล้วค่ะ นี่คือที่จอดรถ
Alicia!
นี่คือที่จอดรถนะคะ เราก็จะไปหาที่จอดรถ
Disco.
เสร็จแล้วก็นูนค่ะ เดินไปทางนู้น นี่เป็นครั้งแรกของอลิเซียนะ องกะคอมอเดียวครับ ที่มาสวนสัตว์
Det ligger väl där någonstans. Nu ska vi lägga i den billiga parkeringen. Gå till en grupp där. Samla.
นี่ค่ะ แก๊ง
Jag är en gammal
แก๊งครอบครัวเราวันนี้ เดินแย้งเดินแย้ง
Ett led.
เอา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 แล้วลูก
Där, Oskar. Här. Ett led. Alicia.
Jag är en gammal gubbe.
Jag är ledare. Oskar.
Ja, men gå sådär.
Nej.
อ่ะจับมือค่ะ จับมือ
Jag
ไปกันค่ะทุกคนอือฮึ ดูสภาพยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าสวนสัตว์เลย <laughs> ผมยุ่งเหยิงละ Vem ska titta på tiger? Bamse ska du hälsa på. วันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่สวนสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะละ เฮ้ย Är du glad, Olga?
Daudi, Daudi.
ยาอลิเซียเห็นอะไรคะ ช้างเหรอ อลิเซียเห็นช้าง <laughs> ดีใจ นู่นค่ะ ทางเข้าค่ะ เราจะไปเข้าตรงนั้นกันนะคะ อ่า น้ำตกค่ะ
Är det du bestämmer.
Jag vill inte leka det här.
เฮ้ย เราต้องมาเขียนที่ที่ใส่มือให้เด็กค่ะ ทุกคน นี่
Shabu!
ถือถือบ้อนบ่ได้ละ
Mm.
อ่ะ
Man kan lägga en färg till den drama.
นี่ค่ะ สวนสัตว์
Det är ju där uppe, det är Hoppe vi skulle, eller Hope vi vill säga. Hoppe. Och så var eh, Safari, men då måste vi åka genom Bamsevärlden igen. Ja.
อืม no no อันนี้เราเช่ารถเข็นให้เด็กหญิงอลิเซียนั่งนะคะทุกคน
Vet ni? Den är bakom dig.
เพราะว่า
Och jag.
มันต้องเดินขึ้นเขาอย่างนี้นะ มันใหญ่มากนะสวนสัตว์เนี้ย เนี่ย ตอนนี้หอบแล้วค่ะ ขึ้นได้แค่ ขึ้นได้
Jo.
เพิ่งจะเดินแค่จากตรงนั้นมาตรงนี้หอบแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย
Vad är bra. Sonic. Det står att vi är så här med öronen.
<laughs> เราเคยมา แล้วครั้งหนึ่ง
Vi så här.
ตั้งแต่ลีโออายุได้สามขวบมั้ง ออกาตอนนั้นก็หนึ่งขวบ แต่ว่าเขาจำความไม่ได้ค่ะว่าเขาเคยมาแล้วนะออกา
Jättesvårt.
ส่วนลีโอเขาจำได้ค่ะว่าเขาเคยมา
Jag, jag vill titta. Ett och koja.
ตรงนี้เป็น ห้า ไม่ไม่รู้คืออะไร
Nej.
Då.
อุ้ย นี่
เอลดี
นิเซีย <laughs> มันคืออะไรลูก
Det är något. Visserligen.
คนนี้ก็คือน้องสาวแฟนแล้วก็แฟนของน้องสาวนะคะ แล้วก็ลูกสาวสองคน เฮ้เวรา เฮ้ป่า
Ja, ska vi gå?
และด่านแรกที่เราเข้ามาถึงก็จะเป็นเมืองของบัมซี่นะคะ บัมซี่ก็จะเป็นเหมือนตัวการ์ตูนที่อยู่ในทีวีค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเมืองของเขาเลยค่ะ ในโซนนี้นะคะ สาก็พยายามอธิบายให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะคะ ตัวการ์ตูนของบัมซี่นี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับมีครอบครัวอยู่ในนี้ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าพื้นเพเข้ามาจากตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงให้เด็กๆได้ดูกัน แล้วก็จะมีแบบเครื่องเล่นต่างๆให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆที่แบบว่าเป็นเมืองของบัมซี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมืองที่บัมซี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เป็นบัมซี่ก็คือเป็นการ์ตูนที่เด็กๆชอบดูกันนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านของใช่ค่ะ นี่ก็คือบ้านของบัมซี่นะ บัมซี่ก็คือหมีตัวหมีสีที่ใส่ชุดสีฟ้านะคะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่คนนี้ก็คือบัมซี่นะคะ นั่นค่ะ ตอนนี้เขามีโชว์บัมซี่อยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เด็กๆเข้ามาที่บัมซี่ฮะ บัมซี่นะคะ บ้านของบัมซี่ จะเป็นข้างในบ้านค่ะ ก็สาจะพยายามอธิบายเกี่ยวกับตัวการ์ตูนบัมซี่ให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจกันดีกว่าค่ะ ตัวบัมซี่นี่เขาก็จะมีคุณย่าที่ชอบทำอาหารให้เขากินค่ะ อาหารที่บัมซี่ชอบกินก็คือ honung ค่ะ honung ก็คือน้ำผึ้งค่ะ จะเป็นน้ำผึ้งที่คุณย่าปรุงมาแบบเป็นแบบพิเศษให้บัมซี่ได้กินเลยค่ะ เวลาที่บัมซี่กินเข้าไปแล้วเขาก็จะมีแรงมีพลังนะคะ ในการต่อสู้กับเหล่าผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ คือบ้านของคุณย่าในเรื่องบัมซี่นะคะ ก็คือคุณย่าของบัมซี่นั่นเอง นี่ค่ะ
Farmor
เราคิดว่า เดินไปเดินมาน้องหาย เดินไม่ไปเดินไปไหนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีไม่ประสานกันอะทุกคน เด็กๆต่อแถวอยากขึ้นเรือนะคะ ตรงนี้ขึ้นได้ฟรีเลยนะ เพราะว่าเราจ่ายค่าเข้ามาแล้ว คิดว่าค่ะสาอันนี้สาคิดว่านะอืม ลีเชีย ลีเซีย
Om man vill. Så var det. De har ingen film på att vi vet ju hur det
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้โอ้
De har vunnit en jättestor.
โอ้ ทำไมเนี่ย เต็มรถเข็นเลยเนี่ย
Jag hoppas på kexchoklad.
คนนี้นอนเต็มรถเข็นเลยอ่ะ
Ja!
อายุ
Om jag får på pris så kommer vi få och jättemycket kexchoklad.
ระวังตกนะคะ
Alika får göra.
อืม พักทานอาหารกันก่อนนะคะ
Ja.
เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะค่ะ
Vi var,
เพราะว่าตอนนี้เขามีโชว์บัมซี่อยู่
vi var
เพราะฉะนั้นต้องกินอาหารเลยค่ะ
Men jag är bara... Jag är bara... Äh, det här var inte läskigt.
อืม
Det var Skalman som gjorde den.
<laughs>
Ja.
Ja. Det är farmor, uh, Bamse restaurang eller farmor restaurang?
Uh, det är farmor.
อืม
Men Skalman gjorde den här.
อ่าฮะ
Titta.
Ja.
Nej, det är Skalman och farmor som jobbar i den här. Nej, det får Titta. Varför det?
นี่คืออาหารกลางวันของเรานะคะ Köttbullar แล้วก็พี่เลี้ยวก็กินแพนเค้กค่ะ
Jag har lite på mamma. Bort till mig.
อื
Jag älskar inte den.
ม Vilken? Det är inte äta då. ป๊ากินอัน
Nej, vi låtsas som att ingen av oss kan. Vänta, förstår du? Ja!
และหลังจากที่พวกเราทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วพวกเราก็ได้พาเด็กๆมาดูโชว์บัมซี่นะคะ ก็จะเป็นโชว์ของช่วง สิบสองนาฬิกาค่ะ แต่ก่อนที่จะมีการแสดงเกิดขึ้นลิลลาสกูตก็คือกระต่ายสีขาวก็ได้ออกมาแล้วก็ชวนเด็กๆให้เต้นรำไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ และลูกๆของสาก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมวงด้วยค่ะ ส่วนสาวน้อยอลิเซียทำท่ายืนไปอย่างนั้นแหละค่ะ สุดท้ายก็วิ่งมาหาแม่ค่ะ ไม่ยอมเต้นด้วยนะคะ
Alla vet blir allting mycket roligare om man gör det tillsammans. Heja Bamse, starkaste var Bamse, men han tycker inte om att slåss. Hej då, vi ses snart igen.
Hoppas att ni får en fortsatt härlig dag.
รอเข้าแถวไปกอดบัมเซ่นะคะ
Om man vill ta bilder med kompisarna går där. Vi har alltså kramkalas här på scenen i Bamses värld med Bamse, Brummelisa och Skalman. Om man vill vara med på det här kramkalaset och komma upp på scenen och hälsa på kompisarna, då ställer man sig i kön som är på vänster sida av scenen och går upp på stigen mot Bamses hus. Och så släpper vi upp ett sällskap i taget.
ลิเซีย ดาลิเซีย
Och för att vi lätt ska kunna veta att ni är stage in Bamse's world where you can meet Bamse, Lisa and Shellman.
กอดาน รอมาก
If you want to be a part of this meet and greet, you can stand in the queue that's on the left side of the stage.
ทุกคน อากาศไม่ดีเลยค่ะ ฝนตก นี่เชีย
Nu är det min tur.
ตอนนี้พวกเราก็จะไปเดินดูสัตว์กันแล้วค่ะ
Jag inte
ไหวไหมพี่เลียว นี่ตรงนี้ก็มีสัตว์นะคะ แต่ว่าพวกเขานอนอยู่ฝั่งนู้น
Mamma.
อืม
Ja, det är för att jag åker som en galning.
<laughs>
Du sa ju att jag skulle åka rakt.
มีคนหนึ่งสบายอยู่คนเดียวเนี่ย
Jag är miljon.
ไหวไหมออกกา ไอ ตรงนี้จะเป็นโซนของหมีนะคะ นี่อากาลิเชีย Barnen ska vi titta på barnen Köra då ไปพี่ออกอ่ะ
Ja.
จ้า ska vi titta på barnen ไปดูหมี ไหนพี่เลียวทำอะไร
Björnen.
อันนี้คือม้าเหรอ เหมือนม้าเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน
Det är roligt.
มีเด็กดื่มกาแฟ แอบดื่มกาแฟพ่อด้วย
Det är min
ดูดูดูแอบ มีเด็กแอบกินกาแฟพ่อนะคะ
Va? Visste du att jag var där eller? Visste du att jag var där?
Nej, jag bara kollar Oskar han smyger dricker kaffe.
Men eh, hur eh, blev du inte skrämd om det?
อืม อืม
Åh, jag vill ha min sko.
Den tung, får jag ta den nu?
Oh, nej.
ไม่อยากให้พ่อเอานะคะ
Kan du?
พ่อบอกเดี๋ยวพ่อจะ พ่อบอกเดี๋ยวพ่อจะเข็นเองไม่ค่ะ หนูจะเข็นเอง
Kan du det det?
Hoppas hon hittar den andra biten här. Men som sagt, tigrarna, de får mat en gång i veckan ungefär här hos oss. Och det är ganska generöst. Tigrar i det vilda äter inte varje dag utan kanske en gång i veckan eller lite mer sällan. Allt hänger ju på när de lyckas fälla ett bytesdjur. Tigrar är ju köttätare och de måste ju jaga andra djur och döda dem för att få mat. Man brukar säga att tigrar lyckas i ungefär ett till två av tio jaktförsök. Så De kan bli så stora som trehundra kilo. Våran största, Baikal, han väger lite under tvåhundra kilo, så han är inte riktigt så stor. Men jag tycker att han är stor så det räcker till. Nu ska jag försöka smyga fram och se om Sima har hittat någonting än. Nej. Ja, hon går runt här och, och funderar lite vad hon ska göra. Hon kanske inte var så hungrig som jag trodde att hon skulle vara.
ลีโอกะ
Men amurtigrar,
โอกะ
de hittar man
เฮ
så långt österut i Ryssland man kan komma ungefär, och på gränsen till norra Kina.
เลโอนา ร์โด เฮ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเหาะนะคะ ไม่มีใครเล่นหรอกมั้ง อุ๊ย นั่นไงเหาะแล้วอ๋อลีโออสการ์ติตา ติตา Kolla där uppe. Vågar du Leo titta?
Jag vågar.
Ah, jättehögt, kolla.
Men
มันสูงมาก
jag bara sätta på sig
Titta, titta, titta. Wow, wow. อุ้ยกำเนียสไปกันต่อค่ะ ไม่รู้ไปไหนหรอก
Det var
คนเราจะพากันขึ้นอันนี้นะคะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ
Kan see that. Där. Mamma!
ฮ่า
Alicia!
นี
Alicia är jätterädd.
่
Tjoho!
Du kan inte sova den gamla.
นี
Mamma, åker man tillbaks där?
่ อ๋อ
Ja.
Kolla mamma, man kan ta ut handen.
Men då hoppar vi av till din päls.
นี่เราต รงนี้เราสามารถมองเห็นสัตว์จากข้างบนนี้นะคะ
Nu är du i luften. Nu flyger du.
อื ม
Du ser, du flyger.
Ja.
อ่ะ
Ja.
Var det inte läskigt?
inte rätt längre.
Nej. Jag står
Okej, ska du gå och stå med pappa där då?
Inte den.
Kolla det största där!
Vid det där? <laughs> Alicia?
Kolla! Vi ser
Alicia?
Det blir farligt.
นี่เรากำลังจะไปจุดสูงสุดแล้วนั่นน่ะเดินห้าเฮิกเหรอ
Du som är gäst hos de vilda djuren.
อุ้ย
Håll ögonen öppna.
Det är roligt.
Vad ska vi göra?
Det här kommer inte bli läskigt.
Barn.
Det är läskigt.
Kommer jätte...
Nu är vi snart mitt ute i vildmarken.
Mamma, kan, kan man ta ut handen där?
Nej, sida vid sida.
สวยมากเลยค่ะทุกคน
Som i naturen. Ibland fryser vi in kött, fisk eller kanske blåbär i vattnet.
Vad heter de här? Vi, å- vi åker på giraff.
Åker vi på en giraff?
Mm. Jag kollar.
De åker på zebra.
De, och de åker på tigrar.
Jaha, det
Gulliga mamma.
Sugproppar mot underlaget, vilket är perfekt när de
Nu svänger vi.
Läskigt.
Det är inte läskigt.
Ja.
Det är inte läskigt.
Hej giraffen.
Va?
Hur mår du?
Där borta. Rakt fram.
Har du lång hals?
Vi åker på. Där. Jag
Nu närmar vi oss ett av de mest djurrika områdena i parken. Den vidsträckta savannen. Här uppe till höger, vid Safari Camp, kan du
Vinkar du till dem, vad gulligt.
Med djuren
Vad är det för djur där borta?
De åker till höger.
Morgonen vaknar du till lejonens kraftfulla rytanden och tittar ut över savannen.
Jag kommer ramla, mamma.
Varför? Du ska inte ramla. Du kan hålla fint.
Nej, men jag vet att jag kommer på era skor.
Giraff ค่ะ
Stor hjälp vid hantering och minskar
เยอะด้วยนะนั่นน่ะ
Träningen ger också fysisk aktivitet och jumpa för hjärnan och ingår i den dagliga omvårdnaden.
Zebra.
นี่
En randig häst. Kolla.
Mamma, jag kommer svänga. Zebra. Mamma, jag zebra.
นี่อะม้าลาย
Om de.
Mm.
Den, den, den.
อันนี้คืออะไรอ่ะ กวาง
Titta, det är en rumpa.
นี่คือกวาง
Rumpa.
En rumpa eller jag.
Rumpa. Rumpa.
Vilken tur att du vaknade.
อืม
Jag vill inte
Så du inte missar någonting, Alicia? Ah, vad är det för någon, Andreas? Är det kossa? อันนี้มันตัวอะไรคะทุกคน อันนี้มันตัวอะไรคะเนี่ย ควายเหรอ ควายอะไรสีแดง
Ah.
<laughs>
Läskigt.
เฮ้
Alicia vill krama bufflarna.
สนุกไหมเลียว
Vill du också det?
สนุกเหรอ
Inte!
เอาเอาเอา
De har ju faktiskt funnits
จะ
Jag såg en bebis.
här i Kolmården
จะกัดกันอีกแล้วจะกัดกันอีกแล้ว
för många, många år sedan.
ใกล้จะใกล้จะ
Vart var den?
Och där.
ถึงเอ่อที่ ลงแล้วค่ะ
Det där bröstet där var det hela tiden.
มันก็จะวน กลับไปลงที่ที่เราขึ้นนะ
Där var den.
Ja,
คะ
Vi måste säga på
Lejonkungen.
มันดีมากเลยนะตรงเนี้ยชอบมากเลยค่ะ
våld.
Den bebis.
สนุกไหมอลิเซีย
<laughs>
อลิเซียคะ สนุกไหมลูก
Ett djur som finns i de svenska skogarna men som faktiskt inte
<laughs>
Där
hör hemma här är då.
เรากำลังจะขึ้น
Så här är långsam.
ยอดอีกแล้วนะทุกคน
Så här långt.
เราจะขึ้นไปชั้นที่สูงอีกแล้วนะ
Det är ju fortare än, än vad jag gjorde för guds skull.
Är det läskigt?
Nej.
Nej.
Det är inte läskigt. Du är högt upp i marken ju.
Mamma, vi är redan uppe i himlen.
Och du hänger på en tråd.
อะไรทัก
Nej.
Sluta, säg sådär.
Pappa, då är det typ om
De vet du gick på ett glastak i Thailand.
är det typ pappa?
หมี
I naturen
หมีหมี
Jag ser en film.
Är det
Nu.
อุ้ยใหญ่มากเลยเจ้าหมี
Ska en klättra upp på träd?
อืม สวยมากเลย
Oh shit! Mamma, du borta nu.
อืมมามาเป็นปีมากแต่ได้สวยอ่ะ
Jag vill se Bamse. Där är Bamse.
อืม จะถึงทางลงแล้วสูงอีกแล้ว
Mamma. Snart är vi, är vi hemma då.
หยอ
Snart är vi framme.
Ska vi åka hem?
Ja. Ska ni hålla handen?
เฮ้ยออกาสนุกไหมออกา
Ska vi lämna vår bil och åka hem nu?
Du är gullig, Alicia.
ใกล้จะถึงแล้วน่ะอยู่ตรงนั้นค่ะที่เราขึ้นมา
Lejonkungen.
ค่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงค่ะ ก็ Kolmården ก็ใหญ่มากจริงๆ สาทายยังไม่จบเลยค่ะ แบตเตอรี่สาดันหมดซะก่อนค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
ตรงนี้มีช้างด้วยนะ แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหน นู่นช้างอยู่นู่นค่ะลิเซียช้างป๊าป๊าช้างอยู่นู่นค่ะนู่นน่ะก็มีช้างสวีเดนก็มีช้างเด้อจ้านี่ <laughs> โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ